สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุกูสุคนนะครับผมพบกับบ่าวนอนนา ชาแนล เมื่อนี้หลังจากไลฟ์สดนะครับเมื่อคืนนี้เป็นไงเนาะม่วนบ่เนาะพี่น้อง พี่น้องม่วนบ่ครับ ว่ามันสิม่วนอยู่เดิครับเมื่อคืนนี้ครับ พี่น้อง เทิงเซอร์ไพรส์เทิงตลก เทิงร้องเพลงจวดจาดสวัสดีครับ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวในเด้อครับผม มื้อนี้ก็แล้วจากภารกิจเจ้าของนะครับเนาะกะ ไอ้ผู้ใดสิเข้าเบิ่งรอบ50เนาะครับเนาะเป็นรอบเฉลิมฉลองนาริตะไลกะ มื้อนี้ครับผมพบพ้อกันอยู่จังหวัดเลยเนาะครับเนาะพบพ้อกันอยู่จังหวัดเลย ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ฝากซื้อเข้ามาเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่าวนอนนาก็ขอโตขออนุญาตไล่อัปเดตกำแพงแล้วก็โดมให้พี่น้องได้เบิ่งจักคราวก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกะจังสิเข้าไปฟ้าวเร่งอนุมัติให้พี่น้องเพราะมื้อเช้านี่ก็อนุมัติไปแล้วรอบหนึง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ว้าว แดด แดดครับพี่น้อง อันนี้ขุดโดม ขุดโดมขุดโดมสวัสดีครับ สวัสดีจ้า อ๋อตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ อบอ้าวครับอบอ้าว ใครอยู่เนาะฝนมาตกเนาะ
ฝนบ่ตกไคอยู่ แต่ว่าช่วงบ่ายเด้เขาว่า
แต่ว่ามันว่ามีพายุเข้าอีกแล้วว่าซั่นลูก
แม่น บ่ายถึงค่ำว่าซั่น
แถบ แถบข้างนี่เต็มเบิดโอ้
มันสิบ่เจ็บอีกบ่วะ
จะแม่น <laughs> กวนคักเนาะ ฮ้อมสิได้ใส่นี่ก็
ครับ
ได้ใส่
เราตั้งตัวนี้ก็จะเข้าโบสถ์ตัวนี้มา
อืม
แล้วแล้วก็สิ วางแผนตัวนี้เพิ่ม
อืม
สิได้วางคานเพราะว่ามันตัวนี้มันสุดๆหม้องนั้น
อืม
ตั้งไปมันสิลดระดับลงไปจากตรงนี้นะ
อืม ก็คือฮอดน่ะมันระดับเดียวกันเนาะ
นี่ระดับเดียวกันมันฮอด ตัวนั้นมันก็จะฮอดต่างตัวนี้ไปประมาณ25เซน
พู้นแหล้วแต่เฮ็ดยากคักเทิงน้ำเทิงน้ำเทิงแก้ว
ยาก ยาก
ยากคัก
ยากแฮง
แต่ตอนนั้นเพิ่นคือว่าสิเฮ็ดมาจากทางพู้นก่อนครับเฮ็ดสุดหั้นก็จั่งมาเฮ็ดมาจดกัน
จั่งว่ามันเฮ็ดบ่ทันแล้วน้ำมันมาใส่ก่อน
อืมแต่ว่าพูดถึงว่าซั้น คันเพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นทางอยู่เดะเนาะ เป็นทางไปมันต้องถม
เฮ็ดเป็นทางต้องถม
ต้อง ถมเข้ามาอีกเนาะ
สาพี่ล่ะ
ถมทางสาเข้ามาอีก
แม่น
เพราะว่า เฮ็ดทาง
คันเว้าพื้นว่าถมนี่ มันต้องตอกเสาเข็มฝั่งทางสาเด้
บ่เพราะว่ามัน slope ลงมันก็ไหลลง
แม่นมันต้อง
มันไอ้อันนี้คือเก่ามันดินมันทรุดลงคือเก่าหั้นบ่
ครับ มันต้องตอกเสาเข็มอย่างถี่เลยล่ะเรียงไปเลยล่ะ
น่า
ได้
น่าจะเฮ็ดจั่งซั้น เพราะมันเฮ็ดไปฝั่งพี้มันก็บ่ได้เนาะ มันก็เป็นที่เพิ่น ก็ต้องเฮ็ด ถ้าสิเฮ็ดทางอีหลีต้องเฮ็ดคือว่าอีหลีนั่นล่ะ
ที่ตอกเข็มฟังทั้งกลางเนาะ
ตอกเสาเข็ม แม่น
แต่ว่าผมก็บ่ฮู้นะแต่ว่าเพิ่นสิเอาจั่งใดก็บ่รู้แต่ปกติแล้วมันก็ต้องตอกเข็มอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยว บ่ก็ต้องเดี๋ยววาง
ดีสุด
แต่เดี๋ยวสิบอกเพิ่นครับ ต้องวางซั้น เพราะมันต้องเฮ็ดจั่งซั้นอยู่แล้ว เพราะว่าคันสิถมดินเลยซื่อๆ บ่มีอันนี้
มันก็ไหลลงไปพุ่นเบิด รถแล่นมันก็เบียดลงเบียดลงอยู่คือเก่า
ถึงบ่ไหลตอนนี้มันก็ทรุดคือเก่าครับ
แม่น
ผมก็ว่ามันทรุดคือเก่า คันว่าเราบ่เฮ็ดแนวกั้นดินไว้ก่อน
โอ้ตอกเข็ม
ครับ แล้วก็
แมคโครขุดเลยขุดเข็มขุดเข็มลงเลย
ง่าย
มันสิตรงบ่ตรงก็อย่ามันน่าได้เข็มกันดินแม่นบ่
ครับ แม่น
ทีเลย
แม่นครับ
ห่างไว้เลยนี่ที่ไปเลย
กันหน้าดินพร้อมเนาะ นี่พร้อมก็ไหล
แม่น แต่มันบ่อยู่ดอก
บ่อยู่
นอกจากจะสูบน้ำสายแห้งแล้วก็
โอ้ แฮ่งยาก
ใหญ่เลย
แฮ่งยากไผใหญ่
แห้งยากตึม
<laughs> แฮ่งยากกว่าใหญ่
<laughs>
ช่างน้อยว่าช่างน้อย โอ้ เมื่อคืนก็ไคอยู่เลิกไวเมื่อคืน เลิกไวก็ไปต่อ สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้ก็โดมเนาะครับเนาะ เฮ็ดโดม ตอนนี้ก็เหล็กมาเฮ็ดคานโดม เฮ็ดคานโดม สูงประมาณนั่นแหละครับ คานโดมก็สิต่อขึ้นไปอีกนะ ความสูงก็น่าจะเลยหลังคาไอ้ออฟฟิศไปอีกเนาะครับเนาะ ก็เนี่ยสองแนว สองแนวนี่พอดี ประมาณเสาจักเข็มนี่ อันนี้เฮ็ดคานกำแพงนะครับ เฮ็ดคานกำแพงแบบสูงพี่น้อง สูงปริ๊ด เข้าไปประจำการถ่ายกำแพงบ่าวครับผม <laughs> ก็ตอนนี้ก็อยู่นี่อยู่ครับผม เสร็จจากเวียก อันนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งอัปเดตว่าฮอดไสเนาะครับเนาะ ก็เมื่อวานก็ติดภารกิจไปพาแม่เพิ่นไปหาหมอเนาะครับเนาะ ก็มาจากกาฬสินธุ์ ช่างน้อยก็ประจำการแทน อันนี้ก็สูงดีเป็นน้อง สูงวิดหัวเลย แบบวิดหัว สูงแบบวิดหัวเลยพี่น้อง คือสิเหลียวบ่เห็นคักเด้ สิเหลียวเห็นกันบ่ <laughs> โอ้ เพิ่นสิบ่ว่าบ่เหลียวบ่เห็นกัน <laughs> มิดซีรีพี่น้องบ่เห็นไผดอก เอามันปานนี้แล้วมันยังคัก <laughs>
สิเว้าหยังหลาย ภาษากระโปงน้ำพลาสติกมันถูกน้ำมันก็ละลาย สิเปื่อยอยู่แล้ว เราให้เอาขึ้นเบิดเด้อ เราบ่ให้เอาไว้เด้อน้ำ
มันสิไปงำเขา
ข้อยไปเก็บขึ้นมาเลย อยู่ในน้ำ ฝนตกแล้วเห็นบ่ เขาย่างเลาะๆ เก็บกระโปงน้ำกระโปงน้ำขึ้นมา เจ้าบ่ให้ตีข่อยเด้อ
แม่นครับ ผู้ใดที่ซื้อบัตรรอบที่ 50 กะสิได้เบิ่งมื้อแลงนำเนาะครับเนาะ กะ 21 แล้วกะพุธก็คือรอบ 50 ครับผม ผู้ใดที่สิเบิ่งก็คือซื้อรอบ 50 เนาะครับเนาะ มื้อแลงกะได้เบิ่งนำ ตอนนี้กำแพงเนี่ย ก็คือเพิ่นสิเฮ็ดฐานเนี่ย ไปฮอดพุ้นครับ ไปฮอดหม่องต้นกล้วยครับพี่น้อง เพราะว่าระดับมันสิอยู่หั่นเนาะครับ ระดับมันสิอยู่หั่น อันนี้ก็สิเทคานแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิเทคานไอ้กำแพง ก็แบบสูงพี่น้อง แบบสูงมิดซีรีบ่เห็นไผเลย <laughs> ดีบ่พี่น้องวะ เนาะ เอามันปานนี้แหละ มันยังคัก อันนี้ก็ เดี๋ยวก็เฮ็ดบล็อก เฮ็ดฐานกำแพงก็สิได้ยาวมาจั่งซี้แหละครับ ตอนนี้ทีมงานก็ไปไอ้พุ้น ไปเลยเบิดแล้วเนาะครับเนาะ ไปเลยเบิดแล้ว นี่ก็สิฮอดระดับคานนี่เนาะครับเนาะ สิเฮ็ดทีแรก อันนี้ก็ต่อท่อน้ำใหม่นะครับ ต่อท่อน้ำใหม่ ออกด้านข้าง ท่อน้ำจากบาดาลเนาะครับเนาะ นี่กำลังสิเฮ็ดคานอยู่ครับตัวนี้ สำหรับไอ้โดมครับ โดม อัปเดตกันทีๆ ครับ โดม ม่วนบ่น้อครับ มื้อคืนนี้ครับพี่น้อง โดม อันนี้สิเป็นเสาเก่านะครับ เสาเก่า เสาเก่าสิหนาใหญ่ อันนี้เป็นความสูงของเสาใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งด้านรอบๆ จักหน่อย ไม่เห็นกัน ไม่ต้องเห็นกันเลย <laughs> บ่เห็นแท้ๆ ครับพี่น้อง สูงบิดโลด 4 เมตร เฮ็ดยาก เพราะมันน้ำท่วมน้ำหลาย มิดซีรีครับตอนนี้ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ นี่เฮา แต่ว่านี่ครับ มันสิเฮ็ดยากก็คือหม่องนี่แหละครับผมพี่น้อง ก็คือ น่าจะต้องตอกเสาเข็มนะครับ ตอกเสาเข็มเพื่อที่สิกั้นดิน แล้วก็เอาดินมาเทอีกนะครับ เอาดินมาเทอีก แล้วก็เฮ็ดให้เป็นทางเที่ยวได้ ทางรถเที่ยวได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าซั่นก็มันสิไปมายาก แล้วก็การเฮ็ดงานก็เฮ็ดยากนะครับ กะว่าสิแบบรถแล่นอ้อมได้เลยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณ FC สุขุสุคนเด้อครับที่แชร์ครับพี่น้อง ก็ถือโอกาสมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งจักคราวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิไปอนุมัติต่อเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี่ก็เข้ามาหลายเติบแล้วเนาะ พี่น้องที่เข้ามารับชมไอ้รอบ 50 เนาะครับเนาะ ก็มีทำการแสดงกับมื้อแลงครับผม อยู่จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ เต็มวงครับ